ใหม่ที่สุดของตอนเดียว แกร่งลุยทุกอุปสรรค กับระบบขับเคลื่อนแบบ 4x4 ต้องตัวนี้เลยค่ะ Mitsubishi Triton All New เครื่อง 2.4 GL ปี 2018 คันนี้ค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะลูกค้าขาเป็นตัว Single Cab นะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยก็สามารถนะคะลุยไปได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว 4WD เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าขาสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Triton คันนี้ลูกค้าขาไม่ว่าใครที่ได้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้ให้ความคุ้มแล้วก็ความน่าใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้ตัวรถเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสีขาวสวยโครงสร้างเดิมนะคะ ลูกค้าการใช้งานนะคะบอกได้เลยว่านะคะ พร้อมลุยอย่างแน่นอนนะคะ ได้กระจังหน้าสีดำแบบนี้รอๆไปเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าขานะจะได้ความนะคะ คงทนนะคะ แล้วก็การขับเคลื่อนที่นิ่งมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรรทุกของนะคะ ลูกค้าขาไม่เด้งและก็ไม่ดีดอย่างแน่นอนนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยนะคะ ลูกค้าขาได้ความคงทนแล้วก็ความน่าใช้งานตรงไหนนะคะ ลูกค้าดูเลยนะคะ ด้านข้างมีซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ได้ล้อกระทะนะคะขอบ 16 นะคะ ลูกค้าแล้วก็เป็นยางกึ่งออฟโรดนะคะ ลูกค้าขานะคะ เป็นยางพร้อมลุยเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะขับทางเรียบนะคะ หรือว่าทางขรุขระก็คือรองรับมาให้แล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ตรงแก้มด้านข้างตรงนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ได้กระจกด้านข้างเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ลูกค้าขานะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นตัว single cab นะคะ สามารถบรรทุกของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างเนี่ยมีราวจับด้านข้างมาให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับบรรทุกของนะคะแม็กไลเนอร์นะคะ สภาพการใช้งานผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะนะสามารถต่อทุนกันได้อย่างยาวๆนะคะสำหรับชาวสวนชาวไร่นะคะ ลูกค้าตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ จะเข็นยางเข็นปาล์มนะคะ หรือว่าลูกค้าเนี่ยจะไปใส่ข้อเพิ่มเติมนะคะ ก็เหมาะเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ต้องการสร้างอาชีพนะคะ ตัวนี้อีฟอยากแนะนำเลยค่ะ ด้านล่างก็จะมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกันหมดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะลูกค้าจะได้ตัวนี้นะคะ ไปพร้อมกับอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ เดี๋ยวอีฟพาไปดูในออปชันด้านในกันต่อเลยดีกว่าว่าตัวนี้ให้ออปชันอะไรกันมาบ้างนะคะ ด้านในบอกได้เลยว่าสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ ลูกค้าขาน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ตัวนี้น่ะจะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ ได้นะคะ ระบบเครื่องเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงต่างๆนะคะ FM AM รองรับมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบความปลอดภัยของเขาก็มีมาให้นะคะ ในเรื่องของแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยมีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ manual แบบ6 speed นะคะ อย่างที่บอกนะคะคันนี้เป็นตัวขับ 4 นะคะ ลูกค้าขานะคะ จะมีระบบให้นะคะ จะมีปุ่มปรับโหมดการขับขี่มาให้นะคะ แล้วแต่ลูกค้านะคะจะเลือกการใช้งานเลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่นะคะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็นะคะลูกค้าเดี๋ยวอีฟพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
ค่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าค่ะอยากให้มาดูเลยนะคะ ลูกค้าได้ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าทั้งสองข้างนะคะ แก้มซ้ายข้างขวานะคะ ลูกค้าค่ะไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ในเรื่องของน็อตนะคะ ลูกค้าแล้วก็ได้คางเดิมๆด้วยนะคะแบตนะคะ สภาพดีนะคะ ลูกค้าค่ะก่อนออกเดี๋ยวเราเช็คให้อีกรอบนึงนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าจะได้แบตเสื่อมแบตเสียไปนะคะคันนี้อิฟรับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนนะคะรถเช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยนะคะเป็นรถบ้านด้วยนะคะ เป็นรถเจ้าของเดิมเลยนะคะ ลูกค้าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษามาอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลขไมล์ใช้งานไปแค่ 70,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะรับประกันเลยว่าเลขไมล์แท้นะคะ ไม่มีกรองไมล์อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับราคาคันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าราคานะคะ ถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าป้ายแดงนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 654,000 เลยทีเดียวนะคะ แต่บอยรถบ้านนะคะ เราขายที่นะคะ 499,000 ค่ะนะคะเลทผ่อนนะคะของเขาอยู่ที่ 7,000 เท่านั้นนะคะ 6 เดือนแรกลูกค้านะคะ ได้เลทผ่อนแค่ 7,000 เท่านั้นนะคะ เพราะว่าบอยรถบ้านของเรานะคะ มีโปรช่วยผ่อนนะคะ 6 เดือนแรกนั่นเองนะคะ ลูกค้าค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อหา MM เพจได้เลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด 5 เพจด้วยกันนะคะ มีทั้งเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรี เพจชะอำแล้วก็เพจราชบุรีนะคะ หรือลูกค้าจะมา walk in ที่หน้าร้านเลยก็ได้นะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขาด้วยกันนะคะ มีทั้งสาขาเพชรบุรี ราชบุรีนะคะ แล้วก็มีชะอำแล้วก็หัวหินนะคะ รองรับให้ลูกค้าได้มาเยี่ยมชมแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะอิ๋วขอจากกันไปนะคะไปพร้อมกับเจ้าตัว Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ